เซไตคะที่ญี่ปุ่นมีบริษัทออกแบบไหมคะ หนูอยากเป็นนักออกแบบที่ญี่ปุ่นค่ะ เซไตจะบอกว่าที่ประเทศไทยมีอาชีพไหนที่ประเทศญี่ปุ่นมีอาชีพนั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะเผลอๆที่ญี่ปุ่นจะมีอาชีพที่หลากหลาย หรือว่ามีอะไรที่มันแบบสาขากว้างกว่าหรือลึกกว่าที่ประเทศไทยพอสมควรนะคะ คราวนี้พูดถึงการออกแบบนะเซไตสนับสนุนอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเซไตก็เป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชอบการออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการออกแบบนะคะเซไตสนับสนุนมากๆเลยเพราะว่าเซไตก็เป็นหนึ่งในสาวกคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นดีไซน์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ จริงๆ โดยส่วนตัวแล้วเซไตชอบ 3 คอนเซปต์การออกแบบของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ 1 minimalist นะคะ หรือว่าการเป็นอะไรที่มันมินิมอลเนาะเรียบหรูแต่ดูดีแบบดูแพงอะไรแบบนี้เนาะคือไม่ต้องมีอะไรมากนะ เน้นน้อยๆ แต่ดูแล้วแบบเฮ้ย functional คือใช้งานได้ดีแล้วก็แบบดูดีด้วยแบบนี้นะคะ ก็คืออันนี้ก็ต้นกำเนิดก็มาจากญี่ปุ่นจ๋ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ที่เซไตชอบก็คือ eco friendly นะคะ ก็คือการออกแบบเชิงที่แบบใช้ทรัพยากรน้อยๆ หรือว่าใช้ทรัพยากรที่มันไม่ทำลายโลก ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้ หรือรวมถึงการนำของเก่ามารีไซเคิลใช้ใหม่ อะไรเงี้ยที่เป็นเชิงออกแบบในลักษณะแบบนี้ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นชั้นนำเลิศมากในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ที่เซไตชอบก็คือในเรื่องของ user friendly นะคะ ก็คือออกแบบโดยคำนึงถึงผู้ใช้งานนะคะ อย่างบางอย่างรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมอันนี้กับอันนี้มันไม่จับมารวมกันวะหรืออะไรประมาณนี้ ญี่ปุ่นก็พยายามคิดค้นให้มันเออใช้งานง่ายอะไรประมาณนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นไอ้ปากกาลบได้อะเมื่อก่อนเราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ปากกามันจะลบได้ด้วยหรอ อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่สุดท้ายมันก็มีการพัฒนาจนสุดท้ายสามารถมีปากกาที่สามารถลบได้แบบนี้นะคะ ก็คือแบบ eco friendly ด้วย แล้วก็ user friendly นะคะ คือดีดีดีทั้งกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดีทั้งกับคนใช้งานอย่างเราๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องมีความมุ่งมั่นอยากไปเป็นนักออกแบบที่ประเทศญี่ปุ่นลุยค่ะลูกนะคะ เซไตสนับสนุนค่ะ